อลังการระลานตากลับมาอย่างยิ่งใหญ่สมการรอคอย ขอเชิญเที่ยวงานหาดทรายโพธารามครั้งที่ 124 11-21 มกราคม 2568 ณ บริเวณลานมังกรริมเขื่อนแม่น้ำแม่กลอง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ระลานตากับสินค้ามากมายราคาถูกของกินของใช้อาหารมากมายหลากหลายเมนูเด็ดเลือกซื้อพืชพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับเฟอร์นิเจอร์สวนสนุกสำหรับคุณน้องคุณหนูพบกับร้านเด็ดเจ้าดังใน TikTok และสุดมันกับคอนเสิร์ตศิลปินดังรำวงย้อนยุคสนุกทุกคืน 11 มกราคมเริ่มงานสะใจคอรำวงพบนางรำสุดเด็ดปะทะกองเชียร์หินกองคอมโบโชว์เต็มวง
เจ้าช่อชวนชมลั่นทมหรือจะงามกว่า แม่ยอดกัลยา การดาใหญ่ซ่อนกลิ่นหอม
12 มกราคมสนุกเต็มเวทีกับรำวงย้อนยุคภูธรมาตรฐานบ้านไทยคอมโบโชว์สนุกปะทะนางรำสุดเด็ดน้องโบนภาพร
มารำเชิญมารำคนโก รำวงละบ้านไทยคอมโบ เขาโชว์สนุกถูกใจเชิญรำกันให้สนุก ความทุกข์จงลืมกันไป
13 มกราคมหันษากับนางรำสาวสวยประชันกองเชียร์กิ่งแก้วโคราชเต็มฟอร์มสด
คนอะไรน่ารักจังแค่เพียงเจอภาพของเธอยังนึก มองยังไงให้รู้สึกสบายใจสุขในไทยนะ
14 มกราคมร่วมสืบสานตำนานบทเพลงเพื่อชีวิตกับวงปากองเพชรบุรีเต็มลิมิต
คืนก็หนาว เหล้าก็หวาน แต่ข้าเธอนั้นมาร่วมเคียงที่เธอ
15 มกราคมสุดมันกับวาไรตี้คอนเสิร์ต FC Band เต็มวง
แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่โหดมาชอคือคักแท้นออายสั่งบ่อยอ่างอายตอนบ่นำผู้สาว
16 มกราคมระทึกใจกับคอนเสิร์ตวงฉลามขาวเพชรบุรีเต็มวง
แม่บุษบาแม่ขี่รถมาขายทางผิวตัวนำกรานน้องนำทั้งแดดและลมมีอยากจะเดินเคียงคู่เชยชม ซ่อนท้ายกลางถนนมาช่วยน้องร้องขาย
17 มกราคมมาแล้วคอนเสิร์ตศิลปินสาวเสียงดีเปาวลีพรพิมลเต็มวง
ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายชายเห็นก็ ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉัน
18 มกราคมดิ้นสุดมันกับคอนเสิร์ตกันตรึมอีสานร็อกคงคอยเต็มวง
เกิดมาเจียมันอยากรามันท่า บะยังนามันเคยก็เตริมมัน จัดตรงเจทาอเจอตาเกิด อ้อยเมียก็นึกกึดจะรู้สิ
19 มกราคมชมคอนเสิร์ตศิลปินหนุ่มขวัญใจแม่ยกตรีชัยนรงค์เต็มวง
หลงหักเมียเขา ขันเว้ากะยานคนได้ยิน จำต้องกลืนกินมากกอดความเหงา บัดยามคือทอด
20 มกราคมมหาสนุกกับคอนเสิร์ตฟิวเจอร์แบนด์สิงห์บุรีเต็มวง
หลักแลน้องเออน้องน้องน่ารักอ่ะ สวยแลน้องเออ น้องสาน้องนักมา ชอบน้องจริงเออ น้องเจนพี่รัก
21 มกราคมปิดท้ายงานยิ่งใหญ่ที่สุดพบกับกลุ่มศิลปินขวัญใจแฟนๆวงมหาหิงเต็มวง
เธอไม่รอแล้วพี่เสียใจนักเธอชอบฟังแรปพี่ชอบฟังรำโอ้แม่งามคำมีไปมีใหม่เขาได้เธอแล้วเขาเปิดแอดแดดเธอต้องยืนดูแดดกัน8 โมงเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไร
เที่ยวสนุกตระการตาจัดยิ่งใหญ่ 11-21 มกราคม 68 นี้เที่ยวงานหาดทรายโพธารามครั้งที่ 124 ณ บริเวณลานมังกรริมเขื่อนแม่น้ำแม่กลองอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีวางใจมีระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิดสนใจจองร้านค้าติดต่อได้ที่คุณน้ำโทร 065-443-9899 DT โทร 061-414-1825 DT โปรโมชั่นรับประกันความสนุก